只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบ จดหมายลับจากนครหลวง วันปีใหม่ ไม่ว่าฮ่องเต้ขุนนางหรือพ่อค้าเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย แต่ละครัวเรือนต่างหยุดพัก กระทั่งเยี่ยมอวยพรปีใหม่ก็ต้องรอวันรุ่งขึ้น รถม้าสองคันออกจากเหลียงโจวเร่งรุดไปหลิงโจวแล้ว บนรถม้าคันหนึ่ง นอกจากฮูเหยียนกวนอินซึ่งปฏิบัติการกินอยู่ของสีเฟิ่งเหนียนแต่ในนามแล้ว ยังมีสตรีอีกนาง กล่าวว่าอยากออกจากจวนอ๋องมาสูดอากาศ สองสตรีรูปโฉมพอๆกัน ปัญญาชนดูแคลนกันเอง สตรีอิจฉากันเองนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สีเฟิ่งเหนียนเอาแต่ปรึกษาหารือเรื่องหลิงโจวกับสีเปยจือ จึงไม่ได้สนใจว่า พวกนางจะเข้ากันได้ หรือจะปลายเข็มจ่อปลายเข็มต่อกัน ตามกำหนดการ เอกสารทางการหลายฉบับของเป่ยเหลียงเต้า จะมาถึงหวงหนันจิ้นในวันที่หก นอกจากซ่งเหยียน ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดเปียเจี้ยของหลิงโจว หรือที่เรียกขานกันว่า อนุข้าหลวงตรวจการแล้ว ยังมีหวังลี่ถิงสกุลหวังแห่งจื่อจิน ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากองทอไหมทอง ลูกหลานของสกุลหวังแห่งหลิงซู่ จะเดินทางไปโยโจและเหลียงโจว เพื่อรับตำแหน่งนายอำเภอระดับล่างและปลัดอำเภอระดับบน และเจียวอู่อีในกอง เดินทางเข้าสู่จวนแม่ทัพหลิงโจว เลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับการกองหมอกเมคา ถึงตอนนั้นคนโง่ก็ยังมองออกว่า แม่ทัพหลิงโจวคนใหม่ คิดตนตภาพเท่าอย่างหลี่กงเต๋อขุนพลบัญชาการ ผู้ควบตำแหน่งข้าหลวงตรวจการหลิงโจวอย่างช้าๆ วันที่สองของปีใหม่ หลิงโจวคึกคักอย่างยิ่ง เจ้าขุนมูลนายที่อยู่ห่างไกล ตามหลักแล้ว มาอวยพรปีใหม่ให้ใต้เท้าหลี่กงเต๋ออีกสองสามวันให้หลังก็ได้ แต่ต่างกรูกันมาในวันนี้พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย รถราขวักไขว่ในบริเวณจวนขุนพลบัญชาการ พ่อบ้านและยามเฝ้าประตูจวน นับว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวแล้ว ยังต้อนรับไม่ทัน แต่ละคนแทบอยากมีสามเสียนหกกร หลี่กงเต๋อไม่ได้พักเลยตั้งแต่เช้าตรู่ ง่วนรับแขกจนถึงเย็นย่ำสนธยา ได้แต่จิบสุราพอเป็นพิธี กับอาคันตุกะที่เวียนกันเข้ามาดื่มอวยพร ไม่อาจดื่มมาก ไม่เช่นนั้นคงเมามายไปเสียก่อน ปีนี้หลี่ฮั่นหลินไม่ได้กลับมาฉลองปีใหม่ เขียนจดหมายลายมือเป็นระเบียบมีพลัง เพียงมองก็รู้ว่า ให้ผู้อื่นเขียนส่งมาให้ทางบ้าน กล่าวว่าจะไปท่องราชสำนักใต้ของเปยมัง หลี่ฟู่เจินอ่านแล้วใจกระตุกเนื้อเต้น แทบอยากไปดึงหูน้องชายแล้วลากตัวกลับบ้าน วางจดหมายลงและหยิบขึ้นอยู่หลายเที่ยว นางกลัดกลุ้มไม่เข้าใจว่า พวกบุรุษคิดสิ่งใดกันแน่ เหตุใดมั่นคงปลอดภัยราบรื่นใต้ร่มเงาของรุ่นบิดาในแวดวงขุนนางได้ กลับไปเสี่ยงอันตรายด้วยตนเองเพื่อให้ได้ชื่อเสียง นางยกน้ำชาส่างเมามาให้บิดา ช่วยนวดไหล่ให้พลางถามเสียงเบาว่า ท่านพ่อ เหตุใดถึงมีคนมามากมายขนาดนี้ หรือว่าท่านพ่อมีตำแหน่งสูงจนแย่งกันมาอวยพร หรือว่ากลัวมาสายแล้วจะถูกท่านพ่อตำหนิหาเรื่อง หลี่กงเต๋อยิ้มขมขื่นพลางส่ายหน้า เจ้าไม่เห็นหรือว่า หยวนเต๋อชิงเท่าทรงภูมิก็มาแล้ว โดยท่าทียโสโอหังอย่างเขา ต่อให้พ่อเจ้ากลายเป็นเสนาบดีกรมปกครองผู้นำหกกรม แต่เท่านั่นก็จะเอ้อระเหยมาเยือนเป็นคนสุดท้าย ถึงแสดงให้เห็นว่าเขาสูงส่งพิสุทธิ์เพียงพอ ที่ออกันมาในวันนี้เพราะเจ้าของจวนข้างๆเราไม่อยู่ กลัวว่าอีกสองวัน ซือจือเตี้ยนเซี่ยกลับมาหลิงโจวแล้ว พวกเขาดันโผล่มาอวยพร ไม่กลัวหนึ่งหมื่นแต่กลัวหนึ่งในหมื่น กลัวเกิดเรื่องไม่คาดคิดต่างหาก หากถูกแม่ทัพหลิงโจวที่เพิ่งประจำตำแหน่งเห็นเข้า ใหญ่ไม่ใช่หาเรื่องใส่ตัว พ่อเจ้าหาเรื่องคนอื่น ก็แค่ไม่ให้ไต่เต้าบนเส้นทางขุนนาง แต่เพื่อนบ้านท่านนั้น ทำให้พวกเขาเสียหมวกขุนนางได้โดยตรง หลี่ฟู่เจินเอ่ยย่อหยัน เขาทำเรื่องป่าเถื่อนไร้เหตุผลได้อย่างแท้จริง หลี่กงเต๋อยิ้มเอ่ยว่า ผิดแล้ว ผิดมหันต์เจินเอ๋อ พ่อรู้ว่าแต่ไรมาเจ้าไม่ฟังคำพ่อ ตอนนี้ในเมื่อพ่อเห็นแก่หน้าเจ้า ให้กลัวฝูเฟิงเข้าจวนมาแล้ว ฉะนั้นคราวนี้เจ้าฟังคำพ่ออย่างตั้งใจ ว่าอย่างไร นางรับคำเสียงหนึ่ง หลี่กงเต๋อดื่มชาก่อนผ่อนลมหายใจเชื่องช้า แล้วเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ พ่อเป็นขุนพลบัญชาการของเป่ยเหลียงเต้า เป็นผู้นำขุนนางบน ตามกฎแล้ว ข้าหลวงตรวจการหลิงโจวต้องเป็นผู้อื่น แต่เหตุใดพ่อถึงหน้าด้านหน้าทนควบตำแหน่งนี้ พ่อเสพติดการเป็นขุนนางนั้นไม่เท็จ แต่เตี้ยนเซี่ยมาเป็นแม่ทัพหลิงโจวพักจวนข้างๆนี้ ตามหลักแล้ว ต่อให้พ่อหน้าหนาอย่างไร ก็สมควรรับบันไดมาแล้วเดินลงจากหอถึงจะฉลาดปราดเปรื่อง แต่พ่อวางใจไม่ได้จริงๆ ปัญญาชนนับพันเข้าสู่เปยเหลียง จำนวนมากอยู่ในหลิงโจว ต่อไปทางบนทางบู๊ของเปยเหลียงแบ่งแยกกันชัดเจน เป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่ หากพ่อไม่มีตำแหน่งข้าหลวงตรวจการ ยังคงออกคำสั่งได้ก็จริง แต่อำนาจคงลดทอนลงไปมาก ความรู้ความสามารถของพ่อก็ตื้นเขิน ไม่ได้เปรียบไปกว่าพวกชนชั้นหวังสีห้า หากคลาดโอกาสบ่มเพาะคนรู้ใจ ต่อไปสีเปยจือหรือคนอื่นมาแทนที่ตำแหน่งขุนพลบัญชาการของพ่อ สกุลหลี่คงถูกคนขี่คอถ่ายหนักเบาราดรถแล้ว ไม่กลัวไม้ล้มลิงข้างแต่กระเจิง แต่กลัวกำแพงล้มคนช่วยผลัก ถึงตอนนั้น ฮั่นหลินคิดประคองครอบครัวนี้ไว้ย่อมเหนื่อยล้าอย่างยิ่ง น้องชายเจ้าห้าวหาญดุดัน พ่อไม่สงสัย ว่าเขาจะเป็นผู้บังคับการกองหรือเป็นถึงแม่ทัพได้หรือไม่ แต่พ่อมีเขาเป็นบุตรชายคนเดียว คงไม่อาจให้เขาใช้ชีวิตบนคมดาบทางชายแดนไปทั้งชีวิต เมื่อกลับมาในพื้นที่ พ่อย่อมไม่คุ้นเคยแวดวงขุนนางในตอนนั้นแล้ว มีขุนนางบนบริหารแผ่นดิน ฮั่นหลินนักรบที่คุ้นเคยกับการเข่นฆ่าสังหารใช่ว่าจะปรับตัวได้ทัน พ่อจึงคิดฉวยโอกาสขณะที่คำพูดยังมีน้ำหนัก รีบปูทางสร้างสะพานให้ฮั่นหลิน ต่อไปไม่ว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไร ฮั่นหลินก็ย่ำเดินได้อย่างราบรื่น ดังนั้น ต่อให้ตอนนั้นแม่ทัพใหญ่มาหนุนเตี้ยนเซี่ยถึงจวนเรา พ่อยังคงกินดีหมีหัวใจเสือ หน้าด้านหน้าทน ขอเป็นข้าหลวงตรวจการอีกปีสองปี ดีชั่วก็ขอคลุกคลีกับบัณฑิตปัญญาชนเหล่านั้นให้คุ้นเคยถึงมอบเก้าอี้ให้ ส่วนเตี้ยนเซี่ย ผิดจากที่คาด กลับอดกลั้นอดทนได้อย่างแท้จริง อันที่จริงหากเขาจะฉีกหน้า เปิดประตูเห็นภูผา บอกพ่อว่าต้องการตำแหน่งข้าหลวงตรวจการหลิงโจว พ่อก็ไม่กล้าไม่ส่งมอบ หรือถ้าเขายิ้มหัวบอกพ่อว่า เป็นแม่ทัพหลิงโจวยังไม่สาแก่ใจ อยากเป็นข้าหลวงตรวจการด้วย พ่อก็ต้องสองมือประเคนให้เช่นกัน แต่เขาไม่ทำสิ่งใดเลย ตอนแรกพ่อคิดว่าผ่านด่านไปได้ แต่พ่อคิดง่ายดายไปแล้ว เมื่อเจ้าเล่าว่าเขาปรากฏตัวที่จวนของซ่งเหยียน สองคนยังสนทนาถูกคอ พ่อก็รู้ว่าเสียการแล้ว จะกล่าวไปก็น่าขัน ตอนนั้น พ่อกับเหยียนเจียซีต่อสู้แข่งแย่งกันทั้งทางลับทางแจ้ง เขาโชคไม่ดี เดิมพันข้างเฉินจือเปา พ่อตาแหลมเดิมพันข้างเตี้ยนเซีย เหยียนเจียซีเห็นท่าไม่ดี ก็รีบม้วนเสือเพ่นแนบ โชคดีหนีออกจากเปยเหลียงไปได้ ไม่อย่างนั้น ต่อให้พ่อคุกเข่าสามวันสามคืนก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ตอนนั้นพ่อบอกเขาว่า เตียนเซียของพวกเราไม่ได้ประคองไม่ขึ้นขนาดนั้น มักวิจารณ์เหยียนเจียซีว่าตาไม่มีแวว ผลคือพอโดนเข้ากับตัว พ่อถึงรู้ว่าห้าสิบเก้าหัวร่อรอยเก้า คราวนี้เตี้ยนเซี่ยไปหวงหนันจิน ดึงผู้นำสกุลหวังสามสาย รวมถึงซ่งเหยียนที่คาดว่าจะได้เป็นปลัดเปียเจี้ยร้ายกาจ เจินเอ๋อ เจ้ามักคิดว่าที่ฮั่นหลินเข้าร่วมทัพแล้วประจำชายแดน พอเตี้ยนเซี่ยคิดร้ายต่อเขา แต่เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าฮั่นหลินนิสัยดื้อรั้นจับจด เหตุใดจู่ๆถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เหตุผลนั้นไม่ได้สลับซับซ้อน เจ้าเองก็รู้แน่แก่ใจ เพียงแต่ไม่อยากยอมรับเท่านั้น เจ้าบอกท่านแม่เจ้าว่า เพราะน้องชายเจ้ารู้สึกว่าเหยียนเจียซีและเจ้าหนุ่มสกุลคง ที่เดินทางไปนครหลวงได้เป็นขุนนางมีอนาคตรุ่งโรจน์ ฮั่นหลินรู้สึกขายหน้า ถึงกระตุ้นตนเองให้ทำตัวดีขึ้น เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่า เมื่อก่อนฮั่นหลินแทบอยากให้สามสหายนั่นได้ดิบได้ดี เขาจะได้รับอานิสงส์ไปขออาศัยบารมีกินเปล่าดื่มเปล่าได้อย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ใช้ชีวิตอิสระเสรีได้ทั้งชีวิต สำหรับเขาในตอนนั้น พี่น้องได้ดิบได้ดี น่าภาคภูมิใจเสียยิ่งกว่าตนเองมีอนาคต เหตุใดถึงไปชายแดน เหตุใดถึงเป็นพลหน้าไม้สัญจร ไม่มีใดอื่น ก็เพราะฮั่นหลินรู้ว่าในบรรดาสามสหาย เตี้ยนเซี่ยยืนหยัดตามลำพังได้ ตอนนั้นฮั่นหลินถึงฉุกคิดได้ อีกอย่างเขาเลียนแบบเตี้ยนเซี่ยมาโดยตลอด เตี้ยนเซี่ยอาละวาดก่อกวน เขาก็อาละวาดก่อกวน ในเมื่อเตี้ยนเซี่ยไม่อาละวาดแล้ว เขาจึงกลายเป็นหลี่ฮั่นหลินที่พ่อและพี่สาวไม่รู้จัก เจินเอ๋อ เจ้ากล่าวว่าฮั่นหลินในตอนนี้ ไม่ทำให้เจ้ารู้สึกภูมิใจหรือ ดังนั้นเจ้ามีสิทธิ์อะไรไปชิงชังเตี้ยนเซี่ย จะกล่าวไป หลายปีมานี้ในใจเจ้า หลี่ฟู่เจินเอ่ยเสียงเรียบ ท่านพ่อ น้ำชาเย็นแล้ว ข้าไปเปลี่ยนจอกใหม่ให้ หลี่กงเต๋อส่งจอกชาให้ ถอนหายใจเบาๆเฮือกหนึ่ง แตงที่ฝืนเด็ดย่อมไม่หวาน แล้วแตงที่ตนเด็ดเองเล่า เขาเก็บความคิดกลับมา เอ่ยพึมพำว่า ช่างเถอะ เรื่องถึงขั้นนี้ ไม่เป็นข้าหลวงตรวจการหลิงโจวก็ดี รีบเปิดทางให้ สกุลสียังจดจำน้ำใจนี้ไว้ ต้องคืนความสงบมั่นคงให้แวดวงขุนนางหลิงโจวแล้ว เหอฉาง พ่อบ้านเก่าแก่มายืนอย่างกระฟัดกระเฟียดที่หน้าประตู เคาะประตูห้อง รอจนหลี่กงเต๋อหันหน้ามา ถึงรายงานว่า นายท่าน มีผู้ด้อยอาวุโสยื่นเทียบมา เป็นตายจะขอพบนายท่านให้ได้ ยังมอบเงินให้ถึงยี่สิบตำลึงทอง ทำเอาข้าน้อยตกอกตกใจ หากเป็นยามปกติ ไหนเลยบัณฑิตที่เหลือแต่ตัวอย่างเขามาอวดศักดาที่จวนสกุลหลี่ได้ ช่างไม่รู้จักดีชั่ว หลี่กงเต๋อโบกมือ เหอฉางหมุนตัวจากไป จากนั้นอุทานอย่างนึกขึ้นได้ เอ่ยว่า ผู้ด้อยอาวุโสอายุเข้าสามสิบปี กล่าวว่าเขาชื่อสี่หน เป็นคนตันหยางจิ้งของหลิงโจว ยังมั่นอกมั่นใจไม่มีละอาย บอกว่าขอเพียงเอ่ยเท่านี้ นายท่านต้องยอมให้เขาพบ หลี่กงเต๋อดื่มชาอย่างใจลอย พอได้ยินก็นิ้วกระตุก เหอฉาง เดิมทีคิดไล่คนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไปเสีย คาดไม่ถึง หลี่กงเต๋อจะเงยหน้า เอ่ยเสียงราบเรียบ นำตัวมาที่นี่ พ่อบ้านรับคำ ไม่กล้าเอ่ยให้มากความ ชักเท้าได้ก็หมุนตัว ได้ยินเสียงหลี่กงเต๋อถามเสียงเบาว่า โจรแม่ทัพหลิงโจยังว่างอยู่หรือ เหอฉางพยักหน้า ว่างอยู่ แม่ทัพหลิงโจท่านนั้นยังไม่กลับมา หลี่กงเต๋อพยักหน้า หลังจากพ่อบ้านผู้จงรักภักดีออกไปแล้ว ก็วางจอกชาบนโต๊ะ ลุกขึ้นเอ่ยกับหลี่ฟู่เจิน พ่อจะต้องต้อนรับแขก เจ้าพากัวฟู่เฟิงไปพบท่านแม่เจ้า สตรีเติบใหญ่แล้วไม่อาจรั้ง พ่อลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่ง ทนเจ็บปวดสาดน้ำอ่างนี้ออกจากบ้านไปแล้ว หากเป็นเมื่อก่อน หลี่ฟู่เจินคงยิ้มหน้าบาน แต่ตอนนี้ด้วยสัญชาตญาณเอ่ยถามเสียงเบา ท่านพ่อ สี่หนแห่งตันหยางจิ้นหรือ หลี่กงเต๋อตอบเสียงเฉยเมยว่า เป็นลูกหลานของสหายเก่า ไม่พบไม่ได้ นางเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ออกจากห้องไปอย่างกังวล พ่อบานรีบพาสี่หนที่ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนอาคันตุกะสำคัญเข้ามา ขนพลบัญชาการที่นั่งเก้าอี้แล้วหรี่ตาเพ่งมองอย่างละเอียด ลังเลไปครู่หนึ่ง สองนิ้วคีบจอกชา แกว่งแกว่งน้ำชาที่เย็นชืดแล้วเล็กน้อย พ่อบ้านเก่าแก่ถอยออกไปอย่างรู้งาน สี่หนหน้าตาธรรมดา ย่ำเดินเข้ามาในห้องอย่างแผ่วเบา งับปิดประตูเอง ยิ้มเอ่ยว่า สี่หนขอบคุณท่านอา หลี่กงเต๋อ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ไม่เอ่ยสักคำ ก้มหน้าดื่มชา แต่ใจเต้นไม่เป็นสัมแล้ว สี่หนผู้นี้เป็นคนแปลกหน้าอย่างยิ่ง หากพบหน้าเพียงครั้งก็คงไม่มีผู้ใดจำได้ แต่หลี่กงเต๋อแตกต่างจากคนอื่น ตอนแรก เป่ยเหลียงก่อตั้งกองทอไหมทองที่ตันหยางจิน หลี่ซีเฟิงหัวหน้ากองทอไหมทอง เดิมทีสมควรถวายรายงานไม่ว่าเรื่องเล็กใหญ่ในเป่ยเหลียงไปถึงห้องทรงภาคสอนในนครหลวง แต่เพราะอาศัยในชายคาผู้อื่น และรู้ดีว่าสีเซียวยากต่อแย่ จึงทำอันใดไม่ได้ ทำให้กองทอกลายเป็นหน่วยงานที่เงียบเหงา วันตรุษวันศาสตร์ก็มาคารวะอวยพรกับหลี่กงเต๋อและเหยียนเจียซีไปตามหน้าที่ หลี่ซีเฟิง มักท่องเที่ยวตามบุผาธาราในหลิงโจว มีครั้งหนึ่งพบหลี่กงเต๋อโดยบังเอิญ ตอนนั้น หลี่ซีเฟิงให้สารถีโผล่หน้ามาให้เห็น และเรียกชื่ออย่างจงใจ แนะนำว่าชื่อสี่หน เป็นญาติห่างๆกัน หลี่กงเต๋อนิ่งเงียบไปนาน ในที่สุดก็เงยหน้า สบตากับสี่หน สี่หนยื่นของสิ่งหนึ่งให้หลี่กงเต๋อ เป็นลายมือของสมุหราชเลขาจาง หวนสู้เสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งสำนักตรวจการก็เขียนแนบท้าย เขาเห็นว่าหลี่กงเต๋อไม่มีท่าทีรับไว้ ก็ยิ้มยิ้มวางบนโต๊ะอย่างระวัง เอ่ยเสียงสงบว่า ใต้เท้าขุนพลบัญชาการ หากไม่เชื่อในจดหมายลับนี้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบร้อน หาวิธีพิสูจน์ตราประทับและลายมือได้ หากไม่เชื่อใจหลี่ซีเฟิงแห่งกองทอไหมทอง ก็จับตัวสี่หนไปส่งจวนแม่ทัพหลิงโจที่อยู่ติดกันได้ หากไม่ไว้ใจสี่หน จับกลมส่งไปที่กองทอไหมทองได้แล้วค่อยส่งมอบให้ฉูลู่ซัน หากไม่เชื่อใจราชสำนัก แต่เท้าอ่านจดหมายลับก่อนค่อยตัดสินใจ หลี่กงเต๋อตอบแทนด้วยรอยยิ้มเย็นชา สี่หนไม่สะทกสะท้าน ชั่วเวลาชาหนึ่งจอกเย็นชืด หลี่กงเต๋อปลายตามองโต๊ะหนังสือปราดหนึ่ง ถามเสียงธรรมดาว่า เหตุใดจดหมายลับมีสองฉบับ ด้านในเขียนว่าอย่างไร สีหนยิ้มเอ่ยว่า สีหนเป็นเพียงคนนำส่งจดหมาย ต่อให้ตายก็ไม่มีทางรู้ว่าด้านในเขียนว่าอย่างไร หลี่ซีเฟิงตั้งแต่ต้นจนสุดท้าย ก็ไม่เคยแตะต้องจดหมายลับนี้ ส่วนเหตุใดมีสองฉบับ ในเมื่อท่านถามขึ้น แสดงว่ามีความจริงใจ เช่นนั้นสีหนก็ต้องตายแล้ว หลี่กงเต๋อขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไร สีหนเอ่ยเสียงราบเรียบ สีหนเดินทางมาคราวนี้ หลบสายลับของหลิงโจวทั้งหมดได้ เรื่องนี้ขอให้ใต้เท้าวางใจ บอกความจริงแก่ใต้เท้าก็ได้ สกุลลู่แห่งชิงโจวถูกโจมตี เหยี่ยวสัญจรเปยเหลียงเสียหายสาหัส กลุ่มอภิฆาตเจ้าก็เช่นกัน อันที่จริง หลักใหญ่ใจความไม่ได้อยู่ที่สกุลลู่เดินทางไปเปยเหลียง แต่ทำไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหลิงโจว ทำให้การเดินทางของสี่หนครั้งนี้ไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อย แต่ท่านนี้ยังไม่พอ หลังจากท่านรับจดหมายลับแล้ว ราชสำนักให้ข้าบอกใต้เท้าว่า เหตุใดจดหมายลับมีสองฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นของจริง อีกฉบับเป็นของปลอม ฉบับที่ประทับตราสีเข้มเป็นของจริง ส่วนที่มีประทับตราสีอ่อนกว่าเป็นของปลอม ฉบับปลอมให้ใต้เท้าส่งให้ซื่อจือของเปยเหลียง แน่นอน จดหมายฉบับเดียวไม่เพียงพอให้ใต้เท้าพ้นข้อสงสัย ต้องเอาชีวิตสี่หนมาประกอบด้วย ดังนั้นสี่หนจึงต้องตาย หลี่ซีเฟิงแห่งกองทอไหมทองก็ต้องตาย ถึงขั้นนับจากนี้ไป กองทอไหมทองอาจไม่ดำรงอยู่อีก แต่หลี่ซีเฟิงกล่าวว่า กองทอหนึ่งแห่งทำให้ราชสำนักมีเสาหลักเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่าน และทำให้คนพลบัญชาการของเป่ยเหลียงเต้าลดลงไปหนึ่งคน คุ้มค่า สี่หนคายยาพิษสำหรับฆ่าตัวตายออกจากปาก บิดเม็ดยาแล้วก็เห็นกระดาษม้วนเล็ก ส่วนเศษยาเก็บเข้าไปในชายแขนเสื้อ อ่านเนื้อหาที่เขียนบนกระดาษ แล้วยัดกระดาษเข้าปากกลืนลงท้อง สีหน้าไร้อารมณ์ เอ่ยว่า วันมะรืน หลี่กงเต๋อไม่พูดสิ่งใด สี่หนอธิบายว่า มะรืนนี้ซื่อจือของเปยเหลียงจะมาถึงหลิงโจว วันนี้สี่หนจะจากไปอย่างเงียบๆ มะรืนนี้จะมาใหม่ ถึงตอนนั้นใต้เท้าจับข้ามัด ส่งตัวไปที่จวนแม่ทัพหลิง หลังจากข้าตายแล้ว ต่อไปนักฆ่าเดนตายที่ยังหลงเหลือในกองทอไหมทอง และกลุ่มอภิฆาตเจ้าบางส่วน จะพาใต้เท้าออกจากเปยเหลียง แต่อย่างมากพาไปได้เพียงสิบแปดคน เพื่อให้จากไปได้อย่างราบรื่น แต่เท้าหลีต้องให้ความร่วมมือกับพวกเรา สละตำแหน่งข้าหลวงตรวจการหลิงโจวก่อน จากนั้นอยู่ที่หลิงโจวอย่างน้อยครึ่งปี ระหว่างนี้ให้ออกไปท่องเที่ยวผ่อนคลายจิตใจ ให้สายลับเปยเหลียงละหลวมในการจับตาท่าน กลุ่มอภิฆาตเจ้าจะลงมือเมื่อใด ถึงเวลาแล้วจะมีคนแจ้งใต้เท้า หลี่กงเต๋อยิ้มเย็นชา เหมือนว่าราชสำนักจะลืมหลี่ฮั่นหลินบุตรชายข้าไปแล้ว สีหุนยิ้มเอ่ยว่า คุณชายหลีได้รับคำสั่งทหาร ให้ไปปฏิบัติการลับที่ราชสำนักใต้ของเปยมัง จะรั้งอยู่ที่กูไส้โจ จากนั้นเดินทางสู่ตะวันออกตามพรมแดนโยโจ เหลียงโจ เข้าสู่จี้โจ สุดท้ายพบกับใต้เท้าในนครหลวง หลี่กงเต๋อหลับตา ฝาจอกชากระทบตัวจอกแผ่วเบา เอ่ยว่า คราวก่อน เหยียนเจียซีนำไปได้แค่สิบหกคน ราชสำนักมีใจให้ข้าอย่างยิ่ง สีหนนิ่งเงียบไม่เปล่งเสียง หลี่กงเต๋อยิ้มเอ่ยว่า ให้ข้าลองคำนวณดู ตอนนี้ข้าเป็นขุนนางใหญ่ประจำชายแดนเอกขั้นสอง สูงไปกว่านั้นคงไม่ต้องคิดแล้ว แต่ว่าทางนครหลวงก็ใช่ว่าจะมีตำแหน่งใดให้ คาดว่าจดหมายลับน่าจะเสนอให้เป็นเสนาบดีกรมปกครอง ไม่แน่อาจใจแคบ ให้ตำแหน่งเสนาบดีกรมพระคลังหรือกรมอาญา ข้าสงสัยนัก เนื้อหาในจดหมายฉบับจริงจะเสนอตำแหน่งใด จางจี้ลู่ครองสำนักบริหาร ไม่อาจเปลี่ยนแปลง หวนสู้เพิ่งครองสำนักตรวจการ ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เช่นนั้นก็เหลือเพียงสำนักพระราชวังแล้ว นอกจากรับตำแหน่งที่นี่ อาจได้รับการแต่งตั้งเป็นมหาบัณฑิต หลี่กงเต๋อชีวิตนี้เสพติดการเป็นขุนนาง แต่คาดไม่ถึงว่าจะมีวันได้ครองตำแหน่งสูงทัดเทียมกับบุคคลยิ่งใหญ่ อย่างจางจี้ลู่เนตรมรกตและสุนสีจี้ สี่หุน เมื่อไม่สมควรพูดก็ไม่พูดแม้แต่คำเดียว หลี่กงเต๋อยิ้มถามว่า เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะจับตัวเจ้าพร้อมจดหมายไปมอบให้เตี้ยนเซี่ยหรือ สี่หุนตอบเสียงเฉื่อยชา อย่างไรก็ต้องตาย ข้าตายเร็วสองวันก็ไม่เป็นอันใด หลี่กงเต๋อจ้องหน้าเขาเขม็งครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้า ขอบคุณใต้เท้าหลี่ที่ให้สี่หนตายในที่เหมาะสม ก่อนค้อมคำนับลงต่ำ และเปิดปิดประตูอย่างแผ่วเบา ออกจากจวนขุนพลบัญชาการไปอย่างเงียบๆ หลี่กงเต๋อลุกขึ้น เดินมาถึงข้างโต๊ะ ยื่นมือออก ก่อนหดมือกลับอย่างรวดเร็วเหมือนร้อนลวกมือ จากนั้นก็ยื่นมือออกอย่างเชื่องช้า ขาไว้เหนือจดหมายสองฉบับ สีหน้าอึมครึมไม่กระจ่าง